วันนี้นะคะเราจะมาทำไข่ตุ๋นกันนะโอ้ย กินเปลือกไหม ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะ <coughs> หม้อนึ่งเราก็ไม่มี เราจะใช้คั่วเปลือกลงไปด้วย นี่นะคะ นี่คืออะไรกินได้ไหมเนี่ย นี่ค่ะไข่3ฟองเดี๋ยว ตีให้มันเข้ากันก่อน นี่นะคะตีเข้ากันแล้วก็ปรุงรสด้วย <coughs> ซอสนิดหน่อยใครชอบใส่อะไรก็ใส่นะใครชอบใส่น้ำปลาก็ใส่ใครชอบใส่ซอสฝาเขียวภูเขาทองอะไรก็ใส่ไปนะเรามีแต่ซอสอันเนี้ยที่ทำน้ำดองซีอิ๊วอ่ะ ก็ใส่ไปก่อนละกัน มัวๆกะเอา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำซุป ที่เราเตรียมมา <coughs> ตีให้ซอสเข้ากันกับไข่นะ นี่นะคะเป็น ต้มเห็ดเข็มทองนะต้มจืดเห็ดเข็มทองที่ขอเขามาเป็นมื้อกลางวันที่เหลือนะคะไปขอเขามาทำเป็นมื้อเย็นนะเดี๋ยวเรามาแกะใส่ไปในไข่ที่เรา ตีเอาไว้นะคะ นี่นะคะเราก็จะใส่น้ำซุปไปปริมาณ1เท่าของไข่ที่เราตีนะซึ่งก็ ไม่มีอะไรมาตวงอยู่ดีก็กะเอานะคะ1เท่าก็น่าจะประมาณ ครึ่งถ้วยได้หรือเปล่า นี่ เดี๋ยวให้น้ำมันลงไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอาเนื้อ นะคะตัวน้ำซุปของเราก็จะมีแครอท หั่นแล้วแต่ชิ้นใหญ่แล้วก็เห็ดเข็มทองหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็หมูสับ มีต้นหอมด้วยเอาใส่ลงไป โอ้ย จะเหลวไปไหมเนี่ย นี่นะคะ นี่นะคะ ไข่ <coughs> ที่เราเตรียมเดี๋ยวจะใส่พริกไทยอีกนิดนึงนี่จะรู้เห็นไหมว่าสีมันเข้มขึ้นเพราะว่าแอบใส่ซอสไปอีกประมาณ3ช้อนกลัวไม่เค็ม ใส่พริกไทย ได้กลิ่นหอมและความเผ็ดนิดๆนี่นะคะ เดี๋ยวรอน้ำมาตั้งทำการตั้งน้ำเอาไว้ หม้อที่หูหายไปข้างหนึ่ง ไข่กับน้ำในหม้ออะไรจะล้นออกมาก่อนกัน ทำไงต่อล่ะใส่ไปเลยเหรอ เราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรสูตรนี้เท่าไหร่เพราะบางทีก็ใช้ไมโครเวฟ อย่างนี้เหรอคะวางอย่างนี้เหรอ เติมน้ำอีกหน่อยดีไหมอ่ะ มันดิ้นได้ด้วย นี่การค่อยมาดูบ่อยๆแล้วก็ปิดฝา ประมาณนี้แล้วกันกี่นาทีไม่รู้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะคะเดี๋ยวบอกว่ากี่นาทีนะตอนนี้ไปพักก่อนนะ นี่นะคะประมาณ30นาทีเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่ามันสุกหรือยังโอ้ยร้อน อันนี้น่าจะเป็นน้ำซุปที่มันเกินออกมาจากไข่นะว้าว เด้งๆอยู่นะเอามุมไหนมุมนี้ ชึบ นี่ สุกนะคะ น่ากินมากชิมก่อนร้อน อร่อยนุ่มๆเลย เปิดไฟละ นี่นะคะไข่ตุ๋นของเรา เด้งๆประมาณนี้เลยนี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ